สวัสดีค่ะ ชื่อโบวาค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนภาษาเกาหลีที่ศูนย์เซจงอยู่ค่ะ ที่เคยเรียนมาก็มีอยู่ 2 คอร์สนะคะ คือหลักสูตรปกติ 1A แล้วก็หลักสูตรปกติ 1B ค่ะ <laughs> ก็จากที่เคยได้เรียนทั้งหมด 2 คอร์สนะคะ ทั้ง 2 คอร์สนี้ก็จะได้เรียนกับอาจารย์ชาวเกาหลีโดยตรง ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ผู้เรียนได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะด้านต่างๆ ที่เป็นภาษาโดยตรงก็ทำให้รู้สึกสนุกกับการเรียนมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็สมัครเรียนคอร์สหลักสูตรปกติ 2A ของเทอม1ปีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ การเรียนภาษาเกาหลีมันอาจจะยากไปบ้าง แต่ก็ถ้าเราหมั่นฝึกฝน หมั่นทบทวนมันก็จะทำได้ค่ะ ก็อยากให้ทางศูนย์นะคะจำหน่ายเล่มแบบฝึกหัดของแต่ละคอร์สด้วยอะค่ะ ถ้าคนไหนที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีนะคะ ก็มาเรียนที่ศูนย์เซจงกันเยอะๆนะคะ